กรณีของ JR ว่าทิศทางและโอกาสของปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
นะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทางด้านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท JR ดับเบิลยู Utility จำกัดมหาชน หรือว่า JR นะครับโดยทางด้านคุณจรัญ วิวัฒน์เจษฎาวุฒินะครับจะมาร่วมพูดคุยตอนนี้พร้อมแล้วในระบบซูมนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุภชัย สวัสดีครับคุณจตุพรครับ
ครับแหมสวัสดีครับ คุณจรัญครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับแม่เอาสักนิดหนึ่งฮะเอ่อเบื้องต้นก่อนตอนนี้นี่เอาเอาเอาในช่วงไตรมาสแรกใกล้ๆจะเอาสองเดือนแรกที่ผ่านมาแล้วกันฮะสถานการณ์เมื่อเทียบกับสองเดือนแรกของปีที่แล้ว
ขอบคุณครับ
หรือปลายปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
เออถ้าเทียบจากปีที่แล้วเนี่ยเราเรายังไม่ได้ถือว่าเด่นเท่ากับต้นปีเพราะต้นปีแล้วเนี่ยช่วงต้นปียังยังคลายความกังวลเรื่องโควิดเรายังผลักดันงานได้เยอะแต่ถ้าเทียบกับไตรมาสสี่เราดีกว่าไตรมาสสี่ของของปีปีที่ผ่านมา
อืม อืม
เพราะว่าสิ่งที่เรากระทบมาจากปีที่แล้วเนี่ยตัวการรับรู้รายได้เราเราชะลอลงเพราะ
ครับ อืม
จากปีที่แล้วเนี่ยต้นปีเราโดนโควิดประมาณสัก ห้าหก เดือน
ครับ
พอช่วงที่เราวางแผนงานได้ประมาณไตรมาสสามต้นไตรมาสสี่เนี่ยมันเกิดภาวะน้ำท่วมและเขตที่เราทำรถไฟสัญญาหลักสัญญาใหญ่เลยเนี่ยช่วงนั้นเนี่ย
อืม อ๋อ ครับ อืม
ของเราอยู่ที่สายสีชมพูและสีเหลืองก็คือเส้นติวานนท์แจ้งวัฒนะแล้วก็สีเหลืองก็คือเทพารักษ์สำโรง
อ๋อ ครับ อืม อืม
สองจุดนั้นกลายเป็นจุดใหญ่ที่โดนภาวะเรื่องการน้ำท่วมอยู่สี่สิบกว่าวันสี่สิบห้าวันพอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดปัญหาเรื่องการต้องเข้าไปแก้ไขเรื่องโคลนที่จมอยู่ในบ่อก็ต้องไปล้างมันก็เลยเป็นภาวะติดตาม
อืม อา ครับ
มามาในการแก้ปัญหานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในใน
อือฮึ
JR เมื่อเมื่อไตรมาสสี่แล้วมีมีผลเล็กๆน้อยๆมาถึงต้นไตรมาสเอ่อต้นไตรมาสหนึ่ง
อืม อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ไตรมาสเอ่อสิ่งที่เราเกิดขึ้นถ้านักลงทุนวิเคราะห์จากภาพงบการเงินเรา JR ยังไม่ได้กระทบกับภาพลักษณ์พวกนั้นเยอะมาก
อือฮึ
แต่สิ่งที่เกิดคือรายได้ JR เอ่อตัวตัวรอการรับรู้รายได้ที่ให้เติบโต
อืม
แต่สิ่งที่กลายเป็นคุณกับ JR เมื่อปลายธันวาเนี่ยเราได้สัญญาใหญ่สีชมพูเฟสสองเข้ามา สามพันเก้าร้อย กว่าล้านแล้วก็ต้นมกราเราได้ได้สัญญาของสีเหลืองเข้ามาอีก
อืม
สามพัน กว่าล้าน
ครับ
เบ็ดเสร็จวันนี้ JR มี backlog ที่รอการรับรู้และเร่งเร่งรัดเนี่ยอีกประมาณ
อือฮึ
หนึ่งพันสองร้อย กว่าวันเนี่ย
ครับ
ขึ้นไป หนึ่งหมื่นหกร้อย ล้านครับ
อืมครับโอ้ถ้าดูจากตัวนี้น่าสนใจฮะโอเคแหละปีที่แล้วในช่วงของไตรมาสสี่นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่างานแก้ซะเป็นส่วนใหญ่แต่งานเก็บ
อืม
ครับ
เก็บตังค์ได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะมาช่วงของไตรมาสแรกของปีนี้ต่อเนื่องไปถึงไตรมาสสองแล้วก็ไตรมาสสามไตรมาสสี่อันนี้ผมผมเข้าใจตรงนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับตอนนี้ที่เรา
อา
plan ไว้ตัวที่จะเห็นการก้าวกระโดดของ JR เนี่ยน่าจะประมาณปลายไตรมาสสองที่ตัวเลขกราฟจะชัดเจนแล้วก็จะจะโดดเด่นขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
อืม ครับ
พอปลายไตรมาสสี่ที่เรารู้ว่าเราจะได้งานใหญ่เข้ามาทะลุหมื่นล้านเนี่ย
ครับ
เราต้อง plan เรื่อง overhead เราเรื่องกำลังคนเรื่องเรื่องการ plan ทีมงานสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไอ้ตัว
อือฮึ
overhead มันจะเดินล่วงหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่การรับรู้เนี่ยการที่ได้สัญญามามันต้องยื่นการขออนุญาตการต้องทำ
ครับ
shop drawing แล้วก็ survey ที่จะเคลียร์
อืม
ตอนนี้เรายื่นแบบขออนุญาตไปทั้งสีเหลืองสีชมพูเฟสสองแล้ว
อืม
อืม
แล้วด้วยการ plan งานจากอุปสรรคในเฟสหนึ่งเราเข้าใจ scope ปัญหาได้ดี
ครับ
สัญญาที่หนึ่งเราเราการคลืบการการการสร้างการรับรู้เนี่ยได้ได้น้อยเพราะประเด็นเราเดินคู่ขนานกับการก่อสร้าง main duct ของชิโนไทยในรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสีชมพู
ครับ อืม
ฉะนั้นงานจะเกิดการ interrupt ค่อนข้างจะสูง
อือฮึ
แต่สัญญาที่สองที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
วันนี้ที่เรา survey จากแบบ prelim แล้วเนี่ย
อือฮึครับ
คร่าวๆบ่อบ่อหลักที่เราจะต้องไป branch ออกจากชิโนไทย
อือฮึ
เรา บ่อเสร็จแล้วเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการ plan งานตัวนี้จะง่ายขึ้น
อืมครับ ครับ
รอเพียงแต่ว่า เอ็น ที พี ก็คือ Notify to Process จากใบอนุญาตทั้งกทมและกรมทางหลวง
อืม
ซึ่งเรา plan ว่าประมาณสักเมษาหรือพฤษภาน่าจะออกทยอยออกพอ
อืม
อืม
ทยอยออกจากนั้นเนี่ยเราจะเร่งการรับรู้ที่อธิบายว่าปลายไตรมาสสองเนี่ย
ครับ อือฮึ
จะเริ่มกราฟจะชันขึ้นเพราะว่าเรา plan การหล่อพวกนี้ไว้ล่วงหน้า
ครับ อืมครับ
ผมอยากอธิบายเพิ่มเติมอีกเรื่องนึงคือบังเอิญปีที่ผ่านมาเนี่ยคนจะเข้าใจว่างาน JR คล้ายๆงานก่อสร้าง
ครับ
เราเนี่ยไม่ใช่งานก่อสร้างโดยตรง
อือฮึ
งาน JR คืองานระบบ
อืม
ด้วยสัญญาหลักของ JR ในงานสายไฟฟ้าลงดินเนี่ย
ครับ
ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไปจมกับ
อืม
raw material ก็คือต้นทุนคือสายไฟกับพวกอุปกรณ์
อืม อือฮึ
ระบบไฟ ซึ่งงานก่อสร้างเราเนี่ยงานโยธาเราจะมีอยู่แค่ประมาณสัก
อืมครับ
ยี่สิบ ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
แต่พวกนี้มันจะ
ครับ
interrupt กันด้วยด้วยด้วยพื้นที่งานในการสร้างงาน
อืม
ฉะนั้นมันก็เลยจะสอดคล้องคล้ายๆกับว่าเฮ้ยมองภาพ JR คล้ายๆกับก่อสร้างแต่จริงๆพอหลังจากการเร่งรับรู้แล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ อือฮึ ครับ
JR จะโดดเด่นขึ้นเพราะว่าการรับรู้เนี่ยมันส่ง
อืม
material ไป
ครับ
การรับรู้ได้จะเติบโตได้เร็วขึ้นเพราะมันรับรู้ทีทั้งก้อนใหญ่ๆครับ
อืม อืม ครับครับครับเอ๊ะพี่จรัญครับดูจากจากจากโครงสร้างเนี่ยโอเคหลักหลักงานหลักๆของเราก็หนีไม่พ้นเรื่องของสายสีชมพูกับสีเหลืองเอ่อก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางกลุ่ม
อืม
บี ที เอส เขาก็ส่งสัญญาณในฐานะเจ้าของโปรเจกต์นะฮะบอกว่าเอ๊ะไอตัวสายสีชมพูกับสีเหลืองเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันจะมีการเปิดได้เร็วขึ้นในแง่ของงานอะไรต่างในแง่ของการเดินรถต่างๆตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวกระตุ้นนะฮะว่าเราอาจจะได้ในแง่ของการส่งมอบงานที่เร็วขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับเพราะว่าวันนี้สิ่งที่เราคาดหวังก็คือการเร่งทดสอบระบบตั้งแต่หนึ่งเมษายนเนี่ย
อือฮึ
สีเหลืองสีจะเริ่มทดสอบระบบการเดินรถแล้ว
ครับ
ครับ
ฉะนั้นพื้นที่ในการที่เราจะได้รับมอบเนี่ยจะจะได้เร็วขึ้นเพราะชิโนไทยเองก็ต้องต้องเร่งงานก่อสร้างงานโครงสร้างหลัก
อืม อ่าฮะ
งานส่วนของเราเนี่ยเป็นงาน branch ออกจากโครงสร้างหลักออกมา
อืมอืม
เพื่อเปลี่ยนระบบไฟฟ้าและหักเสาที่อยู่ริมถนนให้กลายเป็นสายใต้ดินทั้งระบบ
ครับ อืม ครับ
อันนั้นคือสิ่งที่เราจะได้ผลผลในทางบวกที่ส่งเสริมในการเร่งการกระตุ้นมากขึ้นครับ
อืมอ๋อเอาง่ายๆคือของเราเนี่ยมันจะผูกโยงไปว่าถ้างานก่อสร้างเขาเร็วเราก็จะเร็วตามถูกปะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่เลยครับ
อ๋อนะครับ อืมนะครับครับนะฮะ
อืม นะครับดูดูแล้วดูเหมือนว่า JR เองก็เป็นหุ้นหนึ่งตัวที่นักลงทุนให้ความสนใจมาหลังจากนี้ไปทางคุณจรัญวางการเติบโตของ JR ไว้ยังไงบ้างครับ
ใน plan ปีนี้เรามีงานที่เราจริงๆมันมีทยอย bid ไปตั้งแต่ปลายปีแล้วนะครับ
ครับ
บางส่วนตอนนี้เรา plan ไว้ว่าภายในปีนี้เราน่าจะมีการรับรู้โครงสร้างงานที่จะรับรู้เข้ามาเพิ่มนอกเหนือจาก backlog ที่เรามีอยู่ หนึ่งหมื่นหกร้อย ล้านเนี่ย
ครับ
อืม
อีกประมาณเกือบ สองพัน ล้าน
อื
บาง
อืม
ม
สัญญาเนี่ยวันนี้บางสัญญาเนี่ยเริ่มขึ้นเว็บแล้วมีการประมูลเรื่องเรื่อง น็อกรูมในไฟฟ้านครหลวงเราเป็นผู้ชนะ
ครับ อืม
ครับ
กำลังขึ้นในเว็บที่ hearing อยู่
อืม
ว่าว่ารออีกเจ็ดวันนั่นคือจะ official ออกตัวนั้นก็มีสัญญาที่เตรียมจะเข้า
อา ครับ
ล่าสุดซึ่งเมื่อเช้าทางทางเอ่อ อี เอ ที่เรามีเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วม อี เอ กับการไฟฟ้านครหลวงเรื่องโครงสร้างหลักที่จะทำสถานีชาร์จ อี เอเพิ่งเปิดสัญญาออกมาให้เราทำไว้อีกประมาณสิบกว่าสถานีแต่สัญญาที่จะ
อะฮะ อือฮึ
deliver ก่อนก็คือพวกหม้อแปลงอีกประมาณเกือบ
อืม
แปดเก้าสิบ ล้านอันนี้นอกเหนือจากที่ forecast ที่ที่จะเร่งนอกนอกระบบเข้ามาอีกสิ่งต่างๆเหล่านี้
อืม ครับ
จะถูกเร่งรัดภายในไตรมาสสองที่จะเกิดขึ้นต่อครับ
อืมอืม
อื
นะครับ แหม
ม
ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย ผมไป ไปดูตัวเลขของปีที่แล้ว เอา เอาเป็นรายได้รวมก่อนนะครับ เอาปีที่แล้วเนี่ย โอเค ประมาณสัก พันแปดร้อย พันเก้าร้อย เนาะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นปี
ใช่
หกสี่ ประมาณสัก สองพันสองร้อย กลมๆนะครับเอ๊ะ
ครับ
ปีนี้จะกลับไปมากกว่า หกสี่ ไหมฮะ หรือดูแล้วจะพอๆกัน
เอ่อ ใน ในในความคิดเราเนี่ย
ครับ
เราคิดปีนี้เราจะปรับแผนแล้วก็ถ้าเร่งรัดได้เร็วเนี่ย
อือฮึ
เราคาดหวังว่าเราจะโตกว่าหกสี่
อืม โตกว่าหกสี่
อืม
นะฮะครับ
ใช่ครับ
อาจจะได้เห็นตัวเลข สาม อาจจะไปถึง สามพัน หรือไหม หรือว่า สองพันห้าร้อย
เออ
มีโอกาสไหมฮะ
เอิญมันมันจะเข้ามาคือกลางปี
ครับ
ซึ่งถ้าจะไป
อ๋อ
สามพัน เนี่ยผมว่ายังยังยังต้องรอวัดผลว่าถ้าเราเร่งรัดได้เร็วขึ้นเพราะบังเอิญจากสัญญาที่สองเนี่ย
อืม ครับ
main duct เขาเสร็จค่อนข้างจะเยอะเราก็ plan ไว้แล้วว่าเราจะเร่งแต่แต่ถ้าจะการจะไปแตะสู่
อ๋อ ครับ
สามพัน เนี่ย
อือฮึ
น่าจะต้องใช้เวลาในการผลักดันที่ที่จะขยับขับเคลื่อนเข้าไป
อืม
อืม
แต่บังเอิญมันมีงานเสริมของของ
อ๋อ
อี เอ ที่ทำตัวสถานีชาร์จเนี่ยเข้า
ครับ อืม อะฮะ
ครับ
มาเสริมเยอะมากแล้วปีที่แล้วเนี่ยเราเป็นคนถูกเร่งรัดเรื่องพวกนี้
อ๋อ ครับอือฮึ
สัญญาอี เอ ข้อเด่นคือทำงานภายในสัปดาห์เดียวสัญญาเล็กๆประมาณสัก
อืม
สามถึงห้า ล้าน
ครับ
แล้วการเร่งรัดพวกนี้เร็วมากปีนี้
อืม
ครับ
plan ของ อี เอ ที่ต้องส่งมอบรถเมล์เนี่ยประมาณ สี่พัน คันฉะนั้นเราถูกกระตุ้นให้วางแผนเรื่องโครงสร้าง
อืม
network เนี่ยล่วงหน้าแล้วที่เราทำแผนไว้ให้ก่อนครับ
อือฮึ อืม อ๋อ อ๋อ ครับ ก็ดูแล้วจากงานหลักๆเนี่ยก็ดูว่าถ้าเป็นเงื่อนไขว่าถ้าสเต็กเขาส่งมอบงานได้เร็ว
อืม
เราเนี่ยมีโอกาสว่าโอเคละไอ้เป้าหมายที่อาจจะไประดับ สองพัน ปลายๆหรือ สามพัน ก็มีโอกาสเหมือนกัน หากว่า
ใช่ครับ
งานหลักเขาเร็วถูกป่ะฮะ คุณ คุณจรัญ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับครับนะฮะ
อืมครับผม
ครับ
ถามต่อนิดนึงครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ อี เอ อนาคต JR เองเราจะไปลุยธุรกิจด้าน อี วี เพิ่มมากขึ้นไหมฮะ
เออจริงๆเนี่ยเราเราเราจาก reference ที่เราทำตัวโครงสร้างใหญ่โครงสร้าง network เนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นภาพบวกเราทางอี
อืม
อืม
เอ เนี่ยจับเราเป็นเป็น main core ในการวางโครงสร้าง network
ครับ
อือฮึ
เอ่อวันนี้เราได้ถูกการทาบทามจาก พี ที ที โอ อาร์ เหมือนกันที่อยากจะให้เราไป แต่บังเอิญ
อ่า
อืม
โอ อาร์ เนี่ยก็ทำไซส์ยังไม่ได้ใหญ่เรื่อง fleet หลัก fleet หลัก
อ๋อครับ
JR เนี่ยจะเล่น
อืม
fleet ใหญ่ๆเอ่อเคสของ
อือฮึ
อี เอ ที่วันนี้เราไป provide network รองรับเนี่ยเขาก็จะทำจุดชาร์จรถเมล์แล้วก็
อืม
อ่า
capacity load ในการชาร์จรถเมล์เนี่ยไซส์ใหญ่มาก
ครับ
อือฮึ
บางสถานี plan กันประมาณ สิบ เมกเลย
ครับ
โอ้โฮ
เท่ากับ ย่อยๆ สายใหญ่ๆ ชุดใหญ่ของของ substation ใหญ่ๆเนี่ยครับ
อืม
อ
อืมอืมื คือรูปแบบงานของเราคือไปวางระบบไฟฟ้าให้กับเขาถูกเปล่าครับและก็ระบบ
ม
ใช่ครับ
ติดตั้งอาๆๆหลักๆนะครับอือฮึๆ
อืมครับผมถ้าอย่างนี้นั่นหมายความว่าโอกาสการเติบโตของ JR ยังได้เห็นต่อเพราะดูเหมือนว่าเทรนด์ของรถ อี วี ก็มาเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างที่บอกว่า JR ตอนนี้ที่ทำคือในส่วนของที่เป็นรถรถเมล์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมเพราะดูเหมือนว่าหลายๆปั๊มตอนนี้เขาก็จะเริ่มมีการตั้งสถานีชาร์จเพิ่มเติมมากขึ้นด้วย
อืมๆ
ใช่ครับคือคือข้อด้อยเนี่ยผมว่าข้อด้อยของ
อือฮึ
อี วี ที่ยังการพัฒนายังไปยากเนี่ยเพราะต่างจังหวัดด้วยระบบ
ครับ อืม
network ต่างจังหวัดเนี่ย
อ๋อ
ยังยังต่างกับกรุงเทพปริมณฑล
อ่
กรุงเทพ
อ๋อ
า
ปริมณฑลเนี่ย fleet ใหญ่มาก
อ
ครับ
แล้วพอเกิดโครงสร้างเรื่องรถเมล์และรถไฟฟ้าที่จะใช้ทั้งภาคประชาชนเนี่ย
าๆครับ อือฮึ
ผมว่าไฟฟ้านครหลวงจะกลายเป็นจุด core ที่จะขยายตัว core network ได้เร็วแต่พอไป
อืม
อืม
ออกไปต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
บางจุดยังเป็น single line บางบางที่ถึงจะเป็นสามเฟสมันเลยเกิดเกิดประเด็นเรื่องเรื่องความความยังไม่เสถียรเรื่องเรื่อง
อืม อือฮึ
network เยอะพอสมควร
โอ
อ๋
ครับ
้
อครับ
ดูเหมือนว่าต่างจังหวัดนี่คืองานใหญ่นะฮะ <laughs> ที่จะต้องมาปรับเปลี่ยนระบบกันใหม่
<chuckles> ดูแล้วมัน มันอาจจะต้องเปลี่ยนระบบสายส่งด้วยใช่เปล่าครับ
คือต่างจัง ใช่ฮะต่างจังหวัดเนี่ยถ้าจะเห็นโดดเด่นคือภาคตะวันออกเพราะ fleet ใหญ่ๆของอุตสาหกรรมเราเนี่ยไปอยู่ภาคตะวันออกฉะนั้นจะเริ่มเห็นจากภาคตะวันออกในการขับเคลื่อนชุดใหญ่พวกนั้นก่อนแล้วถึงจะกระจายครับ
อ๋อ อ๋อ อือฮึ อืม ครับแหมพูดถึงไฟฟ้าผมก็นึกถึงอีกงานหนึ่งเหมือนกันครับงานนำสายไฟลงดินเนี่ยเอ๊ะ
อืม อ่า
ก่อนหน้านี้ครมก็อนุมัติงบให้ อี แกท เอาไปทำก็ค่อนข้างเยอะการไฟฟ้านครหลวงอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเอ๊ะตรงนี้โอกาสตรงนี้เรามีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างครับคุณจรัญ
เอ่อ JR เนี่ยวันนี้อย่างที่อธิบาย
ครับ
งานอยู่ในมือ หนึ่งหมื่นหกร้อย ล้านเนี่ย
อือฮึ
เป็นงานสายลงดินประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอ้โฮ
ที่เราทำ
อา
เพราะเราเป็น core หลักทีนี้คน
ครับ
อืม
คนหลายท่านก็จะห่วงว่าเฮ้ยเราทำงานเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับก่อสร้างอันที่สอง
อืม ครับ
เกิดภาวะเรื่องเรื่องทองแดงปีที่แล้วเรื่องน้ำมันที่มัน
อือฮึ
ครับ
สวิงจากสงครามโลก
ครับ
อ่า
คนก็จะกังวลว่าเฮ้ย JR เนี่ยภาพลักษณ์เรื่องพวกนี้มันจะกลายเป็นมีผลกระทบเรื่องราคาทองแดงไหม
อืม
ครับ
เรื่องราคาเงินบาทที่ปลายปีที่แล้วอ่อนค่าปีนี้แข็งค่าขึ้นมา
อืม
อืม
ครับ
JR เนี่ยต้องบอกว่าอาชีพเราคือ engineering งานพวก community พวกการซื้อขายพวกนี้
อืม อือฮึ
เราเซ็นสัญญาการซื้อ raw mat ทั้งสายไฟฟ้าทั้งระบบหม้อแปลงที่เป็น
อืม
underground cable เนี่ยนะ
ครับ
เราล็อกราคาไว้ตลอดสัญญา หนึ่งพันสองร้อย กว่าวัน
อ
โอ
นั่นคือ้สิ่งที่
ืม
JR propose นะสองเป็นไทยบาท
ครับ อือฮึ
เพราะเรื่อง forex เนี่ยผมถือว่าเป็นหน้าที่ของซัพพลายเออร์ต้องไปซื้อกันเองล่วงหน้าฉะนั้นความเสี่ยงต้องไปบวกเอง
อาๆอา
ไอ้นี่คือสิ่งที่เราเจรจาสัญญาตลอดเวลามา
ครับ
ล่าสุดเนี่ยที่เราเปิดสัญญาไปเฟสสองเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เราจะเราเจรจาเรื่องสายไฟฟ้าจบแล้ว
ครับ
อืม
unit sub ซึ่งเป็น main duct ของอุปกรณ์จบหมดแล้วยืนด้วยไทยบาท
อือฮึ อืม
แล้วก็ราคาจบแล้วเป็นเกณฑ์ที่เป็นบวกแล้วก็ไอ้สิ่งเหล่านี้เราเราจะ
อือฮึ
deliver จุดเด่นของปีนี้ที่จะเกิดขึ้นคือที่ผมอธิบายว่าทำไมไตรมาสสองแล้วมันจะก้าวกระโดดยิ่งขึ้นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นพอการรับรู้รายได้เนี่ยมันเกิดสองขาเฟสหนึ่งเฟสสองพร้อมกัน
อือฮึ ครับ อืม
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
overhead เราจะเริ่มถอยลง
ครับ
จากเดิมที่ overhead เราถูกถูกนำขึ้นมาก่อนฉะนั้น
อืม
อืม
สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ overhead เราค่อยๆไล่ลงมาจะกลับมาแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยตัวเลขเราจากเดิมที่กำไรเรา
อืม ครับ
single digit จะโดดขึ้นไปสอง digit ใหม่อันนี้คือสิ่งที่ที่
อืม
plan ไว้
ครับ
ว่าเราจะขยับขับเคลื่อนแล้วก็การเติบโตจะเร็วขึ้นครับ
อืม ครับ
อืม
กำลังจะถามคุณจรัญพอดีเลยฮะเรื่องของต้นทุนต่างๆของ JR เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนหลักๆคือจะเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของสายไฟต่างๆที่ต้องมีการทำสัญญาล่วงหน้าถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
สัญญาเราเนี่ยรอบสองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคุณมากสัญญาเรารอบสองเนี่ย
ครับ อืม
fix สัญญาไว้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วันเหมือนกับสัญญาหลักเราเลยที่เซ็นไว้กับซัพพลายเออร์เขาต้องยืนราคาให้เราตามนั้นประเด็นที่สอง
อืม อ๋อ ครับ
วันนี้ในสัญญาหลักที่ main สัญญาใหญ่เนี่ย ผมได้ credit line สามถึงสี่ เดือน
อ่า
อ๋อครับ <chuckles> สามถึงสี่
ซึ่ง
เดือน
ไม่ไม่มีในประเทศไทยที่ได้ยกเว้น JR
อาอ๋อครับครับ
อืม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 
มันมีอีกเรื่องครับเอ่อโอเคอะงานของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะไปไปผูกรวมกับภาคภาครัฐมากยิ่งขึ้นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครับพี่จรัญต้องถามเหมือนกันนะเอ๊ะมันตรงเนี้ยมันจะมีผลในเชิงลบเชิงบวกกับ JR ยังไงบ้างไหมครับ
คืองานเราเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รับโดยโดยตรงจากภาครัฐยกเว้นงานประมูลบางตัวที่เราเราเข้าประมูลจากภาครัฐบ้าง
อา
แต่ส่วนใหญ่สัญญาเราเนี่ยเราเราขายความเป็นมืออาชีพเป็น
ครับ
Service Engineer
อืม
ยกตัวอย่างที่เราได้มาเนี่ยเราได้มาจากสเต็กจากจากจากชิโนไทย
ครับ อา
เพราะเราเป็นคนทำ service เรื่องเรื่องวันนี้เราขึ้น utility เบอร์หนึ่งของชิโนไทยเราเป็น core หลักที่ทำเรื่องพวกนี้
อะฮะ ครับ
ฉะนั้นงานหลักพวกนี้เราก็มีมีคนที่จะพยายามเรียกเรายกตัวอย่างอย่าง อี เอ พอเริ่มสถานีชาร์จมองเรื่องสายไฟใต้ดินแล้วก็ระบบแม่ที่วางก็เลือก
อือฮึ ครับ อืม
ครับ
JR ที่เข้าไปเป็นพันธมิตรที่ทำเหมือนกันกับวันนี้เราขยายตัวเราเองไปสู่
อ๋อ ครับ
Oil and Gas เราได้สัญญาเมื่อปลายปีจากไทยออยล์โดยตรง
ครับ อือฮึ อืม
เข้าไปทำ service plant กับไทยออยล์เราเริ่มขยายงานนอกเหนือจากงานระบบสาธารณูปโภคปกติเข้าไปสู่งาน
ครับ อืม
Oil Base ไปอยู่ใน Plant Base ซึ่งเป็นงานงาน Engineering ซึ่ง skill และ Safety จะสูงขึ้นเพราะอยู่ใน Plant ครับ
ครับอืมอืมอ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคละจะเปลี่ยนไปการเมืองจะเปลี่ยนไปไงก็ว่าไปเพราะเราเนี่ยมันไม่ใช่เอ่อเขาเรียกไงคือเราแบบเป็นเสมือนก็เรียกว่า
อืมครับ
super sub ประมาณนั้นได้ไหมฮะคุณจรัญ
ใช่ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้อะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงจะไม่ถึงเรา <laughs> ถูกป่ะฮะอ่านะ
ใช่ครับ
เออนะครับ
ครับนะฮะครับ
นี่มีแฟนรายการ
ผมว่าข้อผมเสริมประเด็นนี้อีกเรื่อง
ครับ ครับ
ทุกครั้งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมว่าจุดเด่นของความเป็นการเมืองวันนี้ประเทศไทยยังขับเคลื่อนด้วยการลงทุนภาครัฐเป็นหลัก
ฮะ ครับ
หกจี จะกลายเป็นปัจจัยในการผลักดัน
อืม ครับ
ฉะนั้นวันนี้สังเกต สี่ปีรัฐบาลที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะขับเคลื่อนเรื่องระบบรางระบบ
อืม
อืม
ไฟฟ้าระบบโครงสร้างหลักที่เป็นหลักเหมือน
ครับ
ครับ
อืม
กันกับต่อเนื่องจากนี้เพราะความแข็งแรงในภาคเศรษฐกิจเอกชนเนี่ย
อืม
ยังไปยังไปไม่ได้เต็มที่และการแข่งขันมันสูงขึ้นฉะนั้นการเติมเงินในในโครงสร้างภาครัฐเนี่ยจะเกิดขึ้นเรื่อย
อืม อืม
อื
ๆไอ้นี่คือสิ่งที่เป็น
อ๋อ
ม
ประโยชน์กับ JR ครับ
อ่านะครับ
อานะครับครับ
นี่มีแฟนรายการถามมาเยอะเลยฮะว่า JR จะมี รับบริการไปเดินสายเดินสายเกี่ยวกับการติดตั้งแท่นชาร์จเข้าบ้านเรือนของประชาชนไหมครับ
อ๋อบังเอิญเราทำโครงสร้างใหญ่ตัว network ใหญ่
ครับ
อืม
ตัวยกตัวอย่างอย่างกับ อี เอ เนี่ยนะครับเรารับจาก
ครับ
feed แม่
อ่
แต่ไอ้งาน
อือฮึ
า
ติดตั้งสถานีอย่างเช่นพวกติดตั้งสถานีชาร์จเขาเนี่ยเป็นเป็น
ครับ
in-house เขาทำเองแต่
อืม
อ๋อ
โครงสร้างแม่ที่ทำ network ที่เชื่อม grid จากไฟฟ้ามาสู่ main การกระจาย link link node เขาเนี่ย
ครับ
เราเป็นคนทำให้
อือฮึ
อ่
แต่เราจะไม่ทำ
อืม
า
ไอ้ไอ้ไอ้โครงสร้างย่อยๆเล็กๆครับ
ครับก็ถ้าเกิดอธิบายง่ายๆให้แฟนๆรายการเข้าใจก็คือว่า
อืม
JR เนี่ยจะรับเชื่อมจากการไฟฟ้าเข้ามาหาที่ของ อี เอ ที่จุดที่ตั้งถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ทำทำตัว
ส่วน
network ใหญ่ครับ
อ่าส่วนอะไรยิบๆย่อยๆก็อีเอก็รับผิดชอบตั้งแท่นตั้งเทิร์นอะไรต่างๆของเขาเองถูกไหมครับ
อ๋อ ครับ อา
ครับใช่ครับใช่
อ่
อ๋อเอาง่ายๆคื
ครับ
า
อถ้านึกภาพอีกภาพหนึ่งผมยกตัวอย่างนี้จะเห็นชัดไหมฮะว่าคือคือเราอะเหมือนเหมือนมอเตอร์เวย์แต่เราไม่ได้ซอย
ตัวเชื่อม <laughs> ตัวเชื่อมใช่
ใช่ครับใช่เลยครับใช่เลยครับ
เราเราทำมอเตอร์เวย์เราไม่ได้เราไม่ได้ทำซอยหรือว่าเอ่อทางทางเอ่อขนาดเล็กถูกป่ะฮะประมาณนั้นถูกป่ะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อานะครับชัดเจนนะครับอา
อืมอืมครับผม
ครับ
อ่ะถามอีกหนึ่งคำถามนะครับว่าเอ่อคุณจรัญมองมองทิศทางการเติบโตอนาคตของของเรื่องของ อี วี ยังไงหรือว่าเรื่องของเกี่ยวกับที่มันเกี่ยวกับโครงข่ายด้านไฟฟ้ายังไงบ้างฮะ
คือ Base JR เนี่ยโตมาจากสอง สอง สองเทคโนโลยีใหญ่แล้วโตจาก ไอซี
ครับ
ที จาก ไอ ที เป็นหลักแล้วเรา
อืม
อืม
ก็ขยายมาทางพลังงานทางไฟฟ้าเยอะ
อือฮึ
วันนี้เรามองว่าด้วยด้วยโลกแห่งการแข่งขันเรื่อง carbon structure ตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ย
ครับ
JR ทำไมถึงโดดเข้าไปใน plant based
อืม
วันนี้ในแง่ที่เราไปเล่น plant based เราจะไม่ได้เล่นภาพโรงงานเราจะไปเล่นใน
อืม
oil and gas สิ่ง
อืม
ครับ
ต่างๆที่เรากำลังเริ่มศึกษาไกลขึ้นเนี่ย
ครับ
วันนี้คนเริ่มพูดเรื่องเรื่องเรื่องตัว blue carbon คนเริ่มพูดเรื่องเอ่อเรื่อง blue hydrogen เรื่อง green hydrogen ในอนาคต
ครับ อืมอืม
บังเอิญประเทศไทยเนี่ยโรงงานโรง refinery ใหญ่ๆประเทศไทยเนี่ยมีหลายโรง
อืม
การจะกระโดดเข้าไปสู่ใน green ตัว green hydrogen เนี่ยมันยังสามารถไปทันทีไม่ได้ด้วย refine ที่มันใหญ่อยู่การลงทุนเป็นแสนล้านของภาครัฐในกลุ่มปตทเอ่ย
อืม อือฮึ
ในกลุ่มหลายๆบริษัทใหญ่ๆ
อือฮึ
ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดการปรับเปลี่ยนไปสู่โลกของของการทำ blue hydrogen เยอะขึ้น JR
อืม
อ๋อ
กำลังศึกษาเรื่องโครงสร้างพวกนี้ว่า JR น่าจะมีประโยชน์ในในในแง่
ครับ
Service Engineer และถ้าวันหน้า
อืม
JR สามารถก้าวเข้าไปสู่จุดที่สูงขึ้น
อืม
มันจะกลายเป็นปัจจัยอย่างที่ผมอธิบายว่าเมื่อปลายปีเรามียื่น
ครับ
bid หนึ่งไปกำลังรอสรุปตัวเลขจริงๆแอล
อือฮึ ครับ
โอ ไอ คร่าวๆเนี่ยออกมาแล้วว่าเราเป็นผู้ชนะโตโยไทยได้สัญญาที่เขาเรียกว่านครสวรรค์ไบโอคอมเพล็กซ์
อืม อืม ครับ อืม
JR จะเป็นคน
อืม
provide เรื่องเรื่อง instrumental แล้วก็เรื่องไฟฟ้าในไบโอคอมเพล็กซ์ที่นครสวรรค์ด้วยนั่นคือสิ่งที่กำลังรอตัวเลขจบเรื่องเรื่อง
อืม อืม
บี โอ คิว ทั้งภาพรวมครับ
โอ
อืมนะครับอันนี้
้ นี่มองข้ามช็อตไปเลยนะ
มองข้ามช็อตไปเลย <chuckles> ผม
เรื่องเรื่องของไฮ
ไฮโดรเจนพบ
พลังงานสะอาดไฮโดรเจนต่าง
อืมนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมผมเคยเห็นอย่างกรณีของเอ่อเอ็กโกกรุ๊ปเองเขาก็ทำเหมือนกันโรงไฟฟ้าเขาพยายามจะใช้
ครับ
blue เอ่อเขาเรียกว่า blue hydrogen ใช่ไหมฮะเข้าไปมีส่วนในแง่ของการเปลี่ยนแปลงการผลิตของเขาเหมือนกัน
ใช่
อันนี้ก็เป็นเป็นทาง
คือด้วยด้วยกติกาโลกเนี่ยผมว่ามันมันจะเกิดการจำกัดกรอบพวกนี้เยอะขึ้น
ๆครับ
แม้กระทั่งโรงผลิตในไทยเอง refinery ในไทยเองเนี่ย
อืม ครับ อือฮึ
ด้วยโครงสร้าง ซี แบม ที่เกิดขึ้นเรื่องภาษีการกีดกันทางการค้ากำแพงภาษีเนี่ยสิ่งต่างๆนี้จะกลายเป็นปัจจัยหมดที่ประเทศไทยก็ต้องมี
อืม ครับ
commitment กับตลาดโลกเหมือนกันที่จะเข้าแข่งขันนั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยก็ต้อง
อ๋อ อา
provide ครับ
ครับอ๋อเพราะฉะนั้นก็ไอ้ตรงนี้ก็กลายเป็นโอกาสของเราล่ะถูกเปล่าครับคุณพี่จรัญครับ
ครับ นั้น
ใช่ครับ
ครับแต่
อืมนะครับ
ใช่
แต่ถ้าอย่างนี้เราเราต้องเปลี่ยนเทคโนโลยีของเราด้วยไหมครับกับการที่จะก้าวเข้าไปสู่ตัว Blue Hydrogen นะฮะ
คือเราเองยังไม่ใช่เจ้าของเทคโนโลยีโดยตรงเราเป็นเหมือน
อืม
Service Engineer เพียง
ครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้ถ้าเราโชคดีแล้วเราได้ได้ structure บังเอิญหลายๆ partner ที่เราเข้าไปทำงานก็เริ่มเห็นศักยภาพเราก็เริ่มจับ blend เรากับเทคโนโลยีซึ่งสิ่งสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะกลายเป็นประโยชน์กับ
ครับ
JR ถ้าเราคลิกเจอเทคโนโลยีที่ที่ตอนนี้หลายเจ้าเริ่มวิ่งมาเจรจากับเรา
อือฮึ
อ่
แล้วมัน
อืม
า
ไป provide service ให้ได้สิ่งต่างๆที่จะกลายเป็นคุณกับ
ครับ
JR ที่การการก้าวกระโดดเนี่ยจะเร็วยิ่งกว่าเดิมครับ
อืม อืมนะครับครับเอาละครับชัดเจนได้เห็นภาพแล้วก็ทิศทางและโอกาสนะครับอะฮะ
อืมครับผมอ่ะ สุดท้ายนี้ อยากให้คุณจรัญฝากอะไรถึงนักลงทุนที่กำลังติดตามอยู่ฮะ
คือ JR เนี่ยเติบโตด้วยด้วย Service Base เป็นหลัก
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เราเรามี backlog คนคนจะสังเกตว่าวันนี้ JR เนี่ยมี backlog อยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน แล้ว
อืม
อืม
ก็กำลังจะเติมเข้ามาในไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามปีนี้อีกพอสมควร
ครับ
สิ่งต่างๆแบบนี้คือคือการเติบโตเรา แต่ขณะเดียวกันโควิดที่เกิดขึ้นมาสองปีเนี่ย
อืม
งาน JR เรื่องงานสาย ไอ ซี ที ไอ ที เราหายไปเรากำลังเริ่มจะกลับเข้าไปสู่ระบบเรื่องพวกนั้นต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้การเร่งการรับรู้การเติบโตจะเร็วขึ้นและจะหลากหลายมากยิ่งขึ้นไอ้นี่คือสิ่งที่
อือฮึ อืม อืม อืม
JR กำลังจะทำและปรับเปลี่ยนมากขึ้นครับ
อืมนะครับครับเอาละครับ
อืมอืม ครับผมอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณจรัญมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะครับ
วันนี้ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณเฉลิมพรคุณสุภชัยครับขอบคุณ
ครับ
ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
นะฮะ ครับ
นะครับอ่ะน่าจะได้ข้อมูลกันครบถ้วนสำหรับ
นะ อา
เจอาร์
อาโดยคุณจรัญนะ
โอ้แล้วแล้วอย่างที่บอกเขาวางวางแผนวางระบบไว้เนี่ยไว้เป็นเป็น
อ่าดี อือฮึ
story เลย
อานะครับก็ดูแล้วก็อย่างที่พี่จรัญบอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าเอ่อปีที่แล้วเนี่ยถ้าเทียบไตรมาสแรกของปีนี้นะยังไม่ค่อยเห็นอะไรมากนักความเปลี่ยนแปลงนะ
อืม ครับ
แต่ที่จะเห็นคือไตรมาสสองของปีนี้เป็นต้นไป
ครับ
อ่าโดยเฉพาะ backlog หมื่นหกพัน กว่าล้าน
ความน่าสนใจคือต้นทุนที่ว่าพวกสายไฟพวกทองแดงเนี่ย
อืมอา
ราคามันผันผวน
อา ฮะ
มันก็คล้ายๆพวกนี้แหละฮะพวกแร่ต่างๆเออใช่แต่ปรากฏว่าเขาเองเนี่ยมีการล็อกสัญญาล็อกราคา
อ่า commodity ทั่วไปอ่าอ่าอ่าครับ อือหือ
แล้วทำสัญญาเครดิตต่างๆเนี่ยได้ดี
อืม
มันก็เลยช่วยลดเรื่องของต้นทุนส่วนนี้ได้ด้วย
อ่าใช่แล้วก็ที่สำคัญฮะไอ้สองเส้นหลักอะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีชมพูที่ บี ที เอส ส่งสัญญาณมาว่าจะเปิดเร็วกว่ากำหนดนะ
อ่า
ประมาณ หก เดือนเนี่ย
ครับ
มันเป็นอัตราเร่งในแง่ของรายได้ของตัว JR เหมือนกันเพราะนั่นก็หมายถึงว่า
อืม
JR ก็จะต้องมีการส่งมอบงานที่เร็วขึ้นอันนี้ก็จะเป็นรายได้ที่จะเร็วขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ